วันนี้เรามาดู ธัญพืช ที่เขา บรรจุขายที่มาเลเซียนะครับ มีทั้งเม็ดอัลมอนด์ มีหลายอย่างมากครับเพื่อนๆ เม็ดทานตะวันนะครับ ดูแพคเกจจิ้งเขาครับ สวยงามนะครับ แพคเกจจิ้งดูดี ก็มีราคานะครับ มีงาด้วยครับ นี่ครับงา ประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับ ถั่วถั่วเหลือง เม็ดข้าวโพด ถั่วเขียวก็มีนะครับ นี่สิบสามลิงสิบสี่ลิง สองแปดเก้าสิบหกก็เป็นร้อยนะครับนี่ครับหนึ่งร้อยบาท ถั่วเขียว แอลมอนด์นะครับ สามสิบเก้าลิงกิต อันนี้ห้าสิบสี่ลิงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับ แพคเกจจิ้งเขา สินค้า ของทานเล่นนะครับ ครับ